สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวตามพี่เล็กมาเลยค่ะ วันนี้จะคุยเรื่องอะไรกันดีคะ20 ความจริงที่น่าประทับใจที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นถือเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมอันโดดเด่นไม่เหมือนใคร ถึงแม้ว่าประเทศที่เต็มไปด้วยความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่ก็ยังยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ที่มีเอกลักษณ์อย่างแรงกล้า รวมถึงวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ชาวโลกต่างประทับใจในตัวพวกเขาทุกครั้งที่เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เรื่องน่าประทับใจในประเทศญี่ปุ่นที่ทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในประเทศที่ทุกคนอยากจะเดินทางไปสักครั้งในชีวิตนะคะ 1ค่ะ หลังเลิกเรียนนะคะ ญี่ปุ่นมีระบบการทำเวรที่ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ นักเรียนทุกคนจะต้องช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆในโรงเรียนค่ะ โดยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยปลูกฝังความรับผิดชอบของชาวญี่ปุ่นนะคะ 2 ค่ะ ในเมืองชิมาบาระนะคะ ที่ตั้งอยู่ในเมืองนางาซากินะคะ ถือเป็นเมืองสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์ และมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องปลาคราฟ บนถนนสายปลาคาร์ฟคุณจะได้เห็นพวกมันว่ายอยู่ริมรางระบายน้ำนะคะ ที่มาของแหล่งน้ำธรรมชาติที่สะอาดบริสุทธิ์นะคะ 3 ค่ะ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สะอาดมาก บนถนนหนทางในอาคารระบบขนส่งสาธารณะ ใครไปญี่ปุ่นจะพบว่าการหาถังขยะตามถนนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เพราะผู้คนต่างก็เก็บเศษขยะกลับไปทิ้งที่บ้านเองนะคะ 4 ค่ะ เอกลักษณ์ของห้องน้ำญี่ปุ่นก็คือการใช้ชักโครกที่ประหยัดน้ำนะคะ โดยมีอ่างล้างมือนะคะ อยู่ข้างบนค่ะ เมื่อกดน้ำนะคะ น้ำจะไหลนะคะ ลงมา จากก๊อกนะคะ ให้คุณล้างมือ แล้วก็น้ำเหล่านั้นก็จะไหลลงไปถังเก็บน้ำนะคะ ด้านล่างเพื่อรอการกดใช้ในครั้งต่อไปประหยัดน้ำดีมากสุดๆเลยค่ะ 5 นะคะ มีฝานะคะ ท่อระบายน้ำนะคะ มากกว่า 6,000 แห่งที่ถูกตกแต่งเป็นงานศิลปะมากมายสวยงามมากเลยค่ะ ที่ถูกตกแต่งนะคะ โดยเริ่มมาตั้งแต่ ทศวรรษที่ 1980 นะคะ หลังจากที่รัฐบาลนะคะ ได้ติดตั้งท่อระบายน้ำใหม่ทั่วประเทศค่ะ และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ ในโครงการนี้พวกเขาจึงตกแต่งมันให้สวยงามนะคะ แล้วก็ยังสะท้อนไปถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นของแต่ละสถานที่อีกด้วยนะคะ เมืองไทยน่าจะมีอย่างนี้มั่งเนาะ 6 ค่ะ ชาวญี่ปุ่นมักจอดรถด้วยการถอยหลังค่ะ เข้าซองเสมอเนื่องจากญี่ปุ่นมีประชากรหนาแน่นนะคะ ที่จอดรถก็มีพื้นที่จำกัด การถอยหลังจอดจะช่วยให้สะดวกต่อการมองเห็นนะคะ รถที่ผ่านไปมาเวลาขับออกนะคะไป และที่สำคัญพวกเขาจะไม่จอดทับเส้นกั้นนะคะ เมืองไทยน่าจะเป็นแบบนี้มั่งเนาะ 7 ค่ะ ห้องน้ำหลายแห่งมีระบบแผนที่ให้คุณดูว่า มีห้องไหนว่างแล้วก็มีห้องไหนที่มีคนใช้อยู่ เพื่อสะดวกนะคะ สะดวกรวดเร็วในการใช้งาน นี่ก็ดีสุดๆเลย จะบอกว่าเมืองไทยก็น่าจะมีแบบนี้บ้างเนาะ น่าจะมีทุกข้อเลยมั้ง 8 ค่ะ นักวิจัยชาวญี่ปุ่นนะคะ ค้นพบส่วนผสมที่ช่วยให้ไอศครีมละลายช้าลงมาก นวัตกรรมนี้นะคะ ถูกเรียกว่าคานาซาวะไอซ์ และส่วนผสมลับของมันก็คือสารโพลีฟีนอลนะคะ ของสตรอเบอรี่นี่เอง ที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญ และมันก็จะทำให้ไอศครีมนะคะ สามารถนะคะ คงรูปอยู่ได้นานหลายชั่วโมง โดยไม่ละลายเลยค่ะ ดีมากเลย 9 ค่ะ ห้องน้ำสาธารณะส่วนใหญ่จะมีที่นั่งสำหรับเด็กนะคะ ติดอยู่ที่กำแพง <laughs> ดีจังน่ารักด้วย ซึ่งทำให้คุณแม่ลูกอ่อนสามารถเข้าห้องน้ำได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องเอาลูกไปฝากคนอื่นเนาะ หรือว่าเอารถเข็นไว้ข้างนอก อุ้ยน่ารักจังเลย ดูรูปนะ ดูตามรูปเลยเนาะ เข้าห้องน้ำได้อย่างสบายใจนะคะ ตอนที่พี่เล็กมี พูดนอกเรื่องอีกแล้ว จะเล่าเรื่องตัวเองละ มีลูกก็เอาลูกเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ ก็ไม่อยากเอาฝากใครหรือว่าอะไรก็อุ้มมือนึงนะคะ อุ้มมือนึงแล้วก็ห้องน้ำ ทุลักทุเลขนาดไหนคิดเอานะ เพราะไม่อยากวางลูก อุ้มมือนึงแล้วเข้าห้องน้ำอ่ะ คิดดู 10 นะคะ เกาะ โอคุโนะ ชิบะ <laughs> เป็นเกาะขนาดเล็กนะคะ เกาะโอคุโนะชิมะนะคะ เป็นเกาะขนาดเล็กในญี่ปุ่นนะคะ ที่ได้รับฉายาว่าเป็นเกาะกระต่าย เพราะว่าประชากรส่วนใหญ่ของที่นี่คือกระต่ายค่ะ น่ารัก ว่ากันว่าทศวรรษ 1940 มีเด็กๆนะคะ ที่เอากระต่ายนะคะ ไม่กี่ตัวมาปล่อยหลังจากอพยพมาบนเกาะเนี้ย จนปัจจุบันนะคะ มันออกลูกออกหลานจนเต็มเกาะไปหมดเลยค่ะ 11 ค่ะ ชาวญี่ปุ่นมีความอดทนรอในการต่อคิวได้นานมาก ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความเป็นระเบียบวินัยนะคะ ถึงการเข้าคิว ซึ่งเราสามารถเห็นได้ตามร้านอาหารต่างๆ ตามแหล่งท่องเที่ยวหรือบางทีพวกเขาก็ยืนรอกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง น่ารักมาก แม้แต่การที่เกิดแบบว่าเพศภัยอย่างแผ่นดินไหวและอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่มีบริจาคก็เข้าแถวกันนะ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะ เมืองไทยน่าจะมีแบบนี้มั่งเนาะ อีกแล้วอีกแล้ว 12 ค่ะ ญี่ปุ่นคือประเทศที่มีตู้กดอัตโนมัติมากที่สุดในโลก <sighs> จริงๆเลย เปรียบเทียบเป็นอัตราส่วนคือ 1 ตู้ต่อประชากร 23 คนเลยทีเดียวสารพัดตู้สารพัดเลยนะคะ มีทุกอย่าง 13 ค่ะ พนักงานของญี่ปุ่นขึ้นชื่อในเรื่องของการให้บริการนะคะ ตัวอย่างเช่น ground staff ในสนามบินนะคะ จะคอยโบกมือ bye bye คุณในระหว่างที่เครื่องบินขึ้น น่ารัก น่ารัก 14 ค่ะ คุณสามารถพบเห็นแตงโมนะคะ ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมได้นะคะ มันเกิดขึ้นจากไอเดียที่ต้องการเก็บแตงโมในตู้เย็นได้ง่ายขึ้น แล้วก็หั่นได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องกลิ้งไปมา แต่ด้วยราคาที่สูงถึง 2,000 ถึง 3,000 บาท มันจึงเหมือนกับผลไม้ที่ใช้ประดับมากกว่านะ แพงนะ 2,000-3,000 บาทในเมืองไทยลูกหนึ่งงั้นรอกลมๆไปก็ได้นะ กลมๆ ลูกกลมๆแบบในเมืองไทยลูกไม่กี่บาทเนาะ แต่สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูตามรูปไปนะคะ 15 ค่ะ ใน อาคารหรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะ บางแห่งจะมีที่แขวนร่มให้กับคุณ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องถือร่มเปียกๆเดินเข้าไปเกะกะข้างในอาคารนะ อุ้ย น่ารักมากเลยอะ อย่างของเรานะก็ต้องใส่ถุงแล้วก็เดินหิ้วเข้าไปในห้างนะ เขาไม่มีที่แขวนหรอก แขวนงี้เดี๋ยวออกมาหายหมดนะ ขนาดรองเท้านะ วางไว้ตาม เวลาเข้าไปในวัดนะ รองเท้าวางออกมา อ้าว ไม่ใช่คู่เดิม <laughs> ก็ นะ ไม่อยากนินทามาก เอางี้ดีกว่า เขามีระเบียบเรียบร้อยมากๆเลย ดูตามรูปสิ อย่างของเรานี่ไม่กล้าวางเนาะ ใส่ถุงเดิน รองเท้าก็เหมือนกันนะ ช่วงหลังนะ จะไปก็ เดี๋ยวนี้ไปวัดก็ใส่รองเท้านะ ใส่ถุงนะ แล้วก็ถือติดตัวไปด้วย กลัวออกมาแล้วหายหาไม่เจอ นะ 16 นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ คุยนอกเรื่องอีกแล้ว 16 ค่ะ ทางม้าลายนะคะ แนว ทะแยงมุมเป็นเรื่องปกติมากในญี่ปุ่นค่ะ และมีแยกที่มีทางม้าลายในลักษณะนี้นะคะ กว่า 3,000 แห่งค่ะ โดยที่มีชื่อเสียงที่สุดคือบริเวณสถานีชิบูย่า ซึ่งเป็นแยกใหญ่นะคะ ที่ทำให้คนเดินเท้ากว่า 3,000 คนนะคะ ข้ามแยกได้ในช่วงสัญญาณไฟแดง 2 นาทีค่ะ โอ้ย คน เต็มมากเลย เยอะแยะยัวเยียไปหมด <laughs> แต่เขาก็มีความเป็นระเบียบวินัยมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูตามรูปนะคะ เนี่ยค่ะ เขาเป็นระเบียบมากเลย เวลาเดินปุ๊บปุ๊บ 2 นาที คนญี่ปุ่นจะเดินเก่งมาก แล้วก็เดินเร็วนะ เดินปุ๊บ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  ไปไหนก็เดินอย่างเดียว เขาอย่างมากเขาอากาศเย็นด้วยเนาะ เขาก็ สะดวก มันไม่มีฝุ่นเยอะแบบบ้านเรานะ ร้อนด้วยอะไรด้วย ทำให้ไม่มีใครอยากเดินนะ ได้แต่นั่งมอเตอร์ไซค์นะ มอเตอร์ไซค์รับจ้างวินมอเตอร์ไซค์ถึงเยอะไง ใกล้ๆแค่นี้ก็ไม่เดินนะ นั่งมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว บางทีไปนิดนึง นั่งมอเตอร์ไซค์ เดินไปมอเตอร์ไซค์เต็มไปหมดเลยเนาะ ของเขานี่เขาเดินอย่างเดียวนะ ลูกชายไปที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเดินทั้งวันเดินกลับมาผอมลงไปเลย เดินตลอด ไปไหนก็เดิน เขาเดินกันน่ะ เราก็ต้องเดิน มันไม่มีมอเตอร์ไซค์รับจ้างแบบบ้านเราเนาะ เขาก็เดินไปอยู่3เดือนกลับมาผอมเลยอะเนาะ ลูกชายพี่เล็กอะ โอเคค่ะ นอกเรื่องอีกแล้ว ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อ17นะคะ โรงแรมแคปซูลค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการที่พักราคาถูกนะคะ แล้วก็อยู่เพียงแค่คืนเดียวค่ะ โดยมีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำรวมสำหรับโรงแรมแคปซูลแห่งแรกเกิดขึ้นนะคะ ในโอซาก้านะคะ ในปี 1979 ค่ะ เป็นกล่องแคปซูลนะคะ ดีนะคะ เข้าไปก็ยืนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวดูตามรูปเนาะ ยืนไม่ได้ก็คือเข้าไปก็นอนอย่างเดียวแล้วก็ออกมาแล้วค่อยแบบนั่งแล้วก็ออกมาแล้วมายืนข้างนอกนะ มันเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องแบบนี้นะคะเหมือนรังผึ้งอะเป็นช่องช่องเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะข้อ18นะคะ ชาวญี่ปุ่นเวลาขึ้นบันไดเลื่อนนะคะจะต้องเดินยืนนะคะชิดซ้ายเสมอโดยเว้นที่ว่างเอาไว้ด้านขวาสำหรับคนที่เร่งนะคะรีบแล้วก็เดินผ่านไปได้ค่ะ แต่เมื่อไม่นานมานี้นะคะสถานีรถไฟใต้ดินหลายแห่งเริ่มออกกฎห้ามเดินบนบันไดเลื่อนเนื่องจาก สาเหตุความปลอดภัยนะคะ แต่ที่จริงเว้นเอาไว้ช่องนึงพี่เล็กว่าดีนะถ้าเกิดว่าคนมันแบบ มีธุระด่วนหรือว่ารีบร้อนจริงๆมีธุระอะไรเนี่ยเขาจะได้แบบ ขึ้นไปได้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นแบบยืนกันเต็มไปหมดเลยบางทีเรารีบอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ยืนกันเงี้ย โอเคคุยกันต่อเลยต่อไปนะคะข้อต่อไปค่ะ19นะคะ เมดคาเฟ่ถือกำเนิดขึ้นนะคะครั้งแรกในย่านอากิฮาบาระนะคะในปี 2001 ค่ะ และในปัจจุบันคุณยังสามารถนะคะพบเมดคาเฟ่หลายแห่งได้บนถนนเส้นนี้ แน่นอนว่าคุณจะได้รับการต้อนรับนะคะด้วยความน่ารักสดใสมุ้งมิ้งในสไตล์ชาวญี่ปุ่นนะคะ ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายแล้วนะคะการแยกขยะนะคะของชาวญี่ปุ่นนะคะเป็นสิ่งที่เข้มงวดมากคุณไม่สามารถทิ้งมันมั่วๆได้นะคะขยะต้องถูกแยกประเภทอย่างชัดเจนค่ะเช่น ขยะเผาได้ ขยะเผาไม่ได้ ขยะประเภทกระดาษพวกกล่องต่างๆอย่างกล่องนม กล่องน้ำผลไม้ก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะและพับให้เรียบร้อยนะคะโอ้โหรวมถึงขยะรีไซเคิลนะคะพวกขวดนะคะก็ต้องแยกฝานะคะแกะนะคะฉลากออกบีบขวดหรือว่ากระป๋องให้แบนเลยนะคะแยกอลูมิเนียมแก้วพลาสติกซึ่งนี่เป็นรายละเอียดแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะโอ้ เมืองไทยน่าจะเป็นอย่างนี้บ้างเนาะเอาอีกแล้ว <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไปไปมาไม่อยาก โอเคนอกเรื่องไม่พูดดีกว่าโอเคแค่นี้แล้วกันเนาะโอเคค่ะพี่เล็กทำคลิปทุกวันนะคะวันละ2คลิปค่ะอันนี้น่าจะเป็นคลิปเดี๋ยวดูก่อน น่าจะเป็นตอนบ่ายนะน่าจะเป็นตอนบ่าย 15:15 น.นะคะ พี่เล็กจะทำคลิป เช้านะคะ 9:30 น.ค่ะคลิปบ่าย 15:15 น.บ่าย 3:15 น.แหละว่าง่ายๆนะคะ ติดต่อพี่เล็กได้ 4 ช่องทางนะคะ Facebook Instagram Twitter นะคะ แล้วก็ LINE แอดค่ะ @sp88 หรือไม่ก็ยิง QR code เข้ามาได้นะคะ ที่มุมด้านล่างนะคะ ขวามือค่ะ พี่เล็กมีลิงก์อยู่ด้านล่างคอมเมนต์แล้วนะคะ ยังไงก็ติดต่อมาได้ค่ะ แต่พี่เล็กสะดวกที่สุดใน LINE แอดนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กได้โดยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะคะ พี่เล็กจะได้มีคลิปดีๆให้ดูทุกๆวันเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย อยากจะบอกเพื่อนว่า การทำ YouTube ทุกวันนะคะ ก็จะเป็นการที่ฝึกนิสัยตัวเองเหมือนกันนะคะทำให้เป็นรูทีนเลยหมายความว่าทำประจำประจำเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการฝึกนิสัยตัวเองอย่าว่าแต่เป็นการสอนคนอื่นเลยนะ เหมือนกับเป็นการสอนตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ